สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรายังอยู่กับ Ford ครับหรือ New Holland ครับ66610 เจ้าเจ็ดผานครับ เสียงเอกลักษณ์เขาเลย Ford อยู่ไกลขนาดไหนเราก็ได้ยินเสียงเรารู้เลยว่าเป็น Ford ครับ แต่เป็นรุ่นไหนเราไม่รู้นะ <laughs> เรารู้อย่างเดียวว่า มันเป็น Ford อ่ะ อันนี้เจ็ดผานครับ ฉบับคุณปู่ คันนี้หางจะ ยกไม่ค่อยขึ้นนะ เพลาเดียวครับ แถวนครสวรรค์แถวกำแพงเพชร ใช้เยอะครับฟอร์ด แต่โซนภาคอีสานไม่เท่าไหร่ ส่วนมากจะเห็นแต่คูโบต้าครับ ยกไม่ค่อยจะขึ้น ผู้มีประสบการณ์นะครับให้ผู้มีประสบการณ์มาไถนี่ ออกมาสวยเลย <laughs> ขี้ไถนี่จะเท่ากัน เป๊ะเลยครับ ยางเขาก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะ ถ้ายางคุณปู่นี่เขาจะไม่ค่อยมีดอกยางเท่าไหร่ นี่ดอกยางเต็มเลยครับ น่าจะ ออกมาใหม่ดอกยางนะ ฤดูการทำนาครับ โอ้ ขี้ไถ ประมาณ50 เซนครับ ห่างจาก ที่ไถนะ ตามมาด้วยครับ นกเอี้ยง เขาจะถอยแบบนี้เลยนะ เขาไม่วนครับ รถใหญ่ส่วนมากเขาจะถอยแบบนี้แหละ สังเกตดู เวลาเขาไถนาครับห้องเล็กๆ เพลาเดียวครับ อันนี้ไถเสร็จน่าจะหว่านเสร็จแล้วก็ ตีโรตารี่เลยนะ ดูๆไป เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วครับ ในโซนบ้านกรวดบุรีรัมย์ อันนี้โซนประโคนชัยหรือเปล่า เขตติดต่อกันครับ ตามมาด้วยไอ้ดำครับ ผู้คุมงาน คอยสำรวจดูว่าเจ้าของไถดีไหม